ทำ earning preview ไตรมาสสี่นะครับต้องบอกก่อนว่า เอ่อของ KLINIQ เนี่ยเก้าเดือนของปีสองสี่ที่ผ่านมากำไรมันโตแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับปัจจัยหลักมันมีผลจากเรื่องของ ภาพเศรษฐกิจส่วนหนึ่งนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวปีนี้เนี่ยปีนี้คือปีสองสี่นะเขาเปิดสาขาเยอะผิดปกตินะฮะปกติเปิดประมาณปีหนึ่งสิบสาขาแต่ปีที่แล้วเนี่ยเปิดไปยี่สิบเอ็ดสาขานะครับโดยเฉพาะไตรมาสหนึ่ง สองสี่เนี่ยเปิดไปทีเดียวสิบสาขาเลยนะฮะ เปิดสาขาเยอะจริงๆมันก็ช่วย เรื่องการเติบโตนะแต่ระยะสั้นเนี่ยโดยปกติสาขาใหม่มันจะต้องใช้เวลา สามถึงหก เดือนกว่าที่จะเริ่มมีกำไรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ตอนช่วงเก้าเดือนแรกเนี่ยเลยมีพูดง่ายๆคือมีผลขาดทุนจากพวกสาขาใหม่นี้รวมๆกันมาค่อนข้างเยอะกว่าปกตินะฮะเลยเป็นปัจจัย กดดันนะครับแต่ว่าพอไตรมาสสี่เนี่ยก็คือมันก็ผ่านมาประมาณเอ่อ หกถึงเก้า เดือนนะครับสาขาใหม่พวกนี้เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะตัวแบรนด์ Lab X นะฮะ เอ่อทำให้โดยรวมเนี่ยเราประเมินไตรมาสสี่เนี่ยจะเป็นเริ่มเห็นสัญญาณบวกนะแล้วทำไว้ที่เอ่อเก้าสิบล้านนะครับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยียร์บวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว คิว นะครับ นอกจากเรื่องของสาขาใหม่แล้วตัวสาขาเดิม same store เนี่ยก็ทำได้บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมาจากทั้งตัวศูนย์ศัลยกรรมนะครับแล้วก็ส่วน KLINIQ ที่เป็นสาขานะครับ โดยรวมตรงนี้เนี่ยทำให้รายได้โดยรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีบวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Gross margin ก็จะเป็นภาพของการฟื้นตัว Q on Q ด้วยนะครับเพราะว่าไอ้พวกสาขาใหม่ที่มันเริ่มดีขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลให้ gross margin ดีขึ้นด้วยนะครับ ภาพรวมนะครับถ้าออกมาตามนี้นะครับกำไรปีสองสี่เนี่ยจะดีกว่าเราคาดประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะ ปีปีสองห้าคือปีนี้เราประเมินกำไรยังเป็นภาพขยายตัวนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งจากตัวภาคอุตสาหกรรมเนี่ยยังเป็นทิศทางที่ดีนะแล้วก็จริงๆสาขาของปีสองสี่ที่เปิดเปิดไปเนี่ยยี่สิบเอ็ดแห่งน่าจะ ส่งผลบวกเต็มปีกับปีนี้นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยการเปิดสาขาโดยรวมเนี่ยจะกลับมาสู่ระดับปกติสิบสาขาเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยถ้าเป็นเฟสปกติเนี่ยเปิดสิบสาขาเนี่ยเอ่อไอ้พวกผลผลขาดทุนของสาขาใหม่มันจะไม่ได้มีนัยยะเพราะมันเป็นเหมือนกับเป็นเอ่อ เป็น normal ตามปกตินะครับจะไม่มีช่วงแบบว่าไตรมาสไหนที่แบบจะ มีขาดทุนของพวกนี้สะสมเยอะเป็นพิเศษนะครับ ขณะที่ด้านราคาหุ้นเนี่ย ราคาหุ้นปรับลงมาทุกวันนี้เทรดเหลือ พี อี สิบเจ็ด เท่านะครับก็ ลบ สองจุดสี่ เอส ดี แล้วเรามองว่าตรงนี้เป็นโซนลงทุนได้แล้วดาวไซด์ก็เริ่มจำกัดนะครับขณะที่ภาพของทิศทางกำไรเนี่ยก็เริ่มเห็นทิศทางที่ดีขึ้นแนะนำซื้อนะครับ target price สามสิบหก บาทอิง พี อี เอ่อ ยี่สิบสอง เท่าครับ
ครับเอ๊ะคุณแบงค์ตัวสิบสาขาที่เขาเปิดไปตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วนี่ตอนนี้คือมันเริ่มเริ่ม turn มาเป็นบวกกันหมดแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้นี้ก็แสดงว่าปีนี้เนี่ยก็คือรับเต็มเลยนะครับตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นไป
ใช่ ใช่ครับ
อืมนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น ราคาหุ้นที่ลงมาถึงจุดแนวรับแถวนี้แล้วเนี่ยก็มองเป็นโอกาสซื้อเหมือนกันถูกไหมครับคุณคุณแบงค์ครับ
ใช่ครับผมมองว่าตรงนี้ดาวไซด์จำกัดนะ
ครับ
แล้วก็หุ้นผ่านผ่านการปรับ
นะครับ
earning cut ลงมารอบใหญ่ละแล้วก็โดน delete อะไรลงมาละ นะฮะ
ครับพูดง่ายๆคือ consensus ทั้งตลาดเนี่ยมีการปรับปรับกันลงมาแล้วถูกไหมในเรื่องของ cut earning เนี่ย
ใช่ครับก่อนหน้านี้นะครับ
อ๋อนะครับอ่ะนะครับก็ชัดเจนนะครับสำหรับตัว
ครับ
KLINIQ นะครับขอบคุณคุณแบงค์มากๆนะครับ